ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับชุดนี้ผมก็จะมาแนะนำของเล่นไดโนเสาร์ออกไข่นะครับ Will Lay Eggs Dinosaur ครับเหมือนชุดที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นภาพด้านปกด้านหลังครับ ก็ซึ่งจะไม่มีแต่แบบตามรูปนะครับ และไดโนเสาร์ที่ผมเอามาแนะนำก็คือ Plesiosaurus นะครับ เป็นไดโนเสาร์ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลนะครับครับก็มีครีบว่ายน้ำนะไม่มีขาเดินครับตัวนี้ ครับจะมีครีบว่ายน้ำนะไม่มีขาเดิน ครับไข่นี้ก็จะเป็นวัสดุแข็งนะใสแข็งเนื้อดีเลยครับ และไดโนเสาร์นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับมีหลอดไฟตรงคอด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไดโนเสาร์ครับ ครับด้านบนนี้ก็จะเป็นที่ใส่ไข่ครับเหมือนเดิมนะครับ ข้างใต้ก็จะมีที่ล็อกล้อครับ ที่ใส่ถ่านเหมือนเดิม ลำโพงก็อยู่ใต้เหมือนเดิม ครับก่อนอื่นก่อนจะมาเล่นเราก็ต้องประกอบเข้าไปก่อนนะครับ ครับ ต่อเสร็จแล้วแล้วเราก็มาใส่ถ่านครับ 2A 3 ก้อนเหมือนเดิมครับ ครับสวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาลองใส่ถ่านใส่ไข่นะครับ ครับสังเกตนะครับว่าเวลาชนอะไรปุ๊บเนี่ยก็จะ หมุนนะครับ ครับข้างใต้ก็จะมีที่ใส่ไข่ได้นะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะลองให้ปิดฝาก่อนนะ ครับ เดี๋ยวดูไปก่อนนะครับ คือครับเวลาชนอะไรทีก็จะเลี้ยวกลับเองโดยอัตโนมัตินะครับ ครับเหมือนของเล่นรถวิ่งทั่วๆไปนะ ครับแต่มางวดนี้เป็นไดโนเสาร์นะ ครับ ครับ ออกแล้ว ครับครับติดกักๆนิดหน่อยนะ ครับ ครับแล้วตรงครีบนี้ก็จะมีไฟนะครับมีไฟให้4จุดครับ ครับตรงหัวก็จะมีไฟให้นะลิ้นก็จะมีไฟให้ตรงคอก็จะมี คล้ายๆกับ ภาพฉายสไลด์นะครับ เดี๋ยวออกมาอีกก้อนหนึ่งครับ ครับออกมาอีกลูกหนึ่งนะ เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ ครับ เดี๋ยวดูอีกฟองหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูต่อ ครับเป็นไดโนเสาร์พันธุ์ Plesiosaurus ครับ ครับเป็นไดโนเสาร์ที่อาศัยอยู่ในน้ำทะเลนะ ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกรอบนึงนะ ครับ ครับ ครับมีไฟมาให้ตามครีบนะครับ แล้วก็ไฟตรงตานะกับไฟตรงลิ้น แล้วก็ไฟภาพฉายสไลด์ตรงที่คอด้วยครับ มืดๆหน่อยน่าจะเห็นหน่อยนะครับ ของเล่นชุดนี้ก็ หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นใหญ่ๆนะครับ หรือตามห้างก็มีนะครับคือแต่ดูจากภาพหน้าปกแล้วยังไม่เห็นภาพนี้นะคือน่าจะเป็นของเล่นชิ้นใหม่อยู่เลยนะครับ หรือเปล่านะหรือผมไม่แน่ใจครับ ครับอ่ะเดี๋ยวรอดูอีกฟองหนึ่งครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายของเล่นหรือตามห้างนะครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ